สวัสดีนักเรียนชั้นป .5 ที่น่ารักทุกคนนะคะ วันนี้พบกันกับคลิปภาษาไทยคลิปที่ 15 แล้วนะคะลูก EP ที่ 15 ในเรื่องภัยเงียบค่ะ วันนี้เราจะเรียนเรื่องภาษาต่างประเทศในภาษาไทยนะคะ คลิปนี้เป็นคลิปประจำวันพุธที่ 21 กรกฎาคม ปีพุทธศักราช 2564 นะคะ วันนี้เรามาเรียนเนื้อเรื่องอะไร คำไทยแท้และคำยืมภาษาต่างประเทศในภาษาไทยนะคะ แน่นอนว่าภาษาที่เราใช้อยู่ทุกวันนี้มันปนกันไปหมดเลยนะคะ มันมีทั้งไทยแท้และมีคำที่มาจากภาษาต่างประเทศด้วย อย่างเช่น ภาษาอังกฤษที่มากับ เครื่องคอมพิวเตอร์ที่เราใช้ใช่ไหมคะ อุปกรณ์ต่างๆใช่ไหมคะ แล้ววิชาคณิตศาสตร์ วิชาวิทยาศาสตร์อย่างเงี้ย เป็นสิ่งที่ฝรั่งเขาคิดขึ้น เราไปเรียนของเขามา เราก็เลยต้องใช้ ยืมของเขามาใช้นะคะ คำภาษาต่างประเทศในภาษาไทยคืออะไร ภาษาไทยมีการยืมคำจากภาษาต่างประเทศมาใช้นะคะ คำบางคำรับมาใช้เหมือนคำเดิม เอามาแบบเดิมเลยเป๊ะๆเลย แต่คำบางคำนำมาปรับใช้ให้เหมาะสมกับการออกเสียงของคนไทยนะคะ เราจึงควรฝึกอ่านและฝึกเขียน และก็ใช้ให้มันถูกต้องด้วยนะลูก ถ้าต้องการทราบว่าคำใดมาจากภาษาใดนะคะ ให้เราศึกษาจากพจนานุกรมได้ค่ะซึ่งมันจะอธิบายทั้งที่มาและความหมายของคำได้หมดเลยนะคะ ในพจนานุกรม แต่คำบางคำเราก็พอจะเดาได้อยู่นะคะว่าภาษาอังกฤษไหม ภาษาจีนไหม หรือว่าภาษาเขมร ภาษาบาลี สันสกฤต อย่างนี้นะคะ เราใช้เยอะมากเลยนะลูก มาดูภาษาแรก คำยืมภาษาอังกฤษแน่นอนค่ะ บทเรียนเรานะคะ ยืมมาเราใช้ยังไงบ้าง เป็นศัพท์บัญญัตินะคะ หมายถึงคำที่บัญญัติขึ้นใหม่ในภาษาไทยโดยราชบัณฑิตยสถานนะลูก เป็นผู้รับรองเพื่อรองรับคำศัพท์ใหม่ๆที่เกิดขึ้นตามเทคโนโลยีและความก้าวหน้าของโลก ราชบัณฑิตเป็นคนทำนะคะ บัญญัติใหม่ก็คือเราเอาใหม่เลย เราตั้งเอาใหม่เลย อย่างเช่นคำว่า account หมายถึงเข้าถึง code หมายถึงรหัส communication หมายถึงการคมนาคม postcard เราก็มาใช้ก็ว่าไปรษณียบัตรนะคะ telegram โทรเลขคือโทรเลขไม่มีแล้วนะคะ ลูกเราเลิกใช้ไปแล้วนะคะ background เราก็ใช้คำว่าพื้นหลัง radio เราก็มาแปลว่าเป็นวิทยุ editor หมายถึงบรรณาธิการ police ตำรวจ telephone โทรศัพท์ นี่อย่างนี้คือนี่คือคำที่ยกตัวอย่างนะคะ ศัพท์บัญญัติก็คือเขามีแต่เราไม่ใช้เหมือนเขา เราบัญญัติขึ้นมาใหม่ก็คือเราคิดขึ้นมาใหม่นะคะ แต่คำที่เป็นภาษาอังกฤษเราก็ใช้อยู่ไหมใช้เหมือนกันนะคะ ต่อไปยืมแบบที่2คือทับศัพท์ไปเลยนะคะ การเขียนคำในภาษาอื่นมาเป็นภาษาไทยนะคะลูก ด้วยตัวอักษรและตามอักขระวิธีของภาษาไทยเลย แล้วออกเสียงแบบนี้เราก็เขียนแบบนี้เลยนะคะ ตามเขา ลักษณะการใช้คำทับศัพท์นะลูก คำว่าสูทชุดสูท เราก็ใช้เป็นสูทเหมือนเขาเลยแท็กซี่ก็คือรถโดยสารใช่ไหมคะเราก็ใช้คำว่าแท็กซี่เลย โบนัสก็ใช้คำว่าโบนัสเชิ้ตเสื้อเชิ้ตก็ใช้คำว่าเชิ้ตเลยนะคะ ดูคำภาษาอังกฤษที่อยู่ในบทเรียนของเรานะคะมีคำว่าอะไรบ้างคอมพิวเตอร์อีเมล search clip art ก็คือภาพพื้นหลังนั่นเองนะคะ เกรดแชท เว็บไซต์ไวรัสนั่นเองนะคะที่มาจาก หนังสือเรียนของเราต่อไปคำยืมภาษาบาลีนะคะ เยอะมากเลยนะคะหลักของมันแต่ว่าระดับป .5 เราไม่ต้องเรียนเยอะขนาดนั้นลูกรู้แค่ว่ามันเป็นคำไหนบ้าง นะคะยกตัวอย่างเช่น กิตติทัพพีทิฏฐินิพพานปัญญาปัจจัยบุคคลบัลลังก์บุปผาภัตตาภิกขุ โบกขรณีภริยามัจฉาเมตตามิจฉามัตสุมัจจุราชรัตนาวัตถุวิตฐาน วิถานนะคะสงกาสัญญาณวิญญาณสัจจะอิทธิอัคคีอัชราอนิจจาอัจฉาไสย เห็นไหมคะคำเหล่านี้เราใช้จนชินแล้วแต่เราไม่ได้มาสนใจว่ามันเป็นคำมาจากภาษาอะไรนะคะแต่ว่าตอนนี้ขึ้นป .5 แล้วเราก็ควรจะรู้นะลูก อยู่ในเรื่องเรามีคำว่าอะไรบ้างปฏิบัติ บุญปฏิเสธอัตโนมัติธนาคารพัฒนาปัญญาคำว่าธนาคารก็เป็นภาษาบาลีนะลูกใช้ในบ้านเราก็คือเราใช้จนกลมกลืนกันไปแล้วเราคิดว่ามันเป็นภาษาไทยไม่ใช่นะคะ ต่อไปภาษาสันสกฤตคู่กันเลยนะลูก เขาก็จะมีหลักการใช้ของเขาเหมือนกันนะคะบาลีเป็นยังไงสันสกฤตยังไงภาษาบาลีจะเคร่งกว่านะคะภาษาสันสกฤตจะง่ายๆไม่มีหลักการใช้เยอะมากนะคะในบทเรียนเรามีคำว่าอะไรบ้าง วิศวกรรม อารยชน อนารยชน ประเทศศึกษาเศรษฐีสวัสดี ต่อไปคำภาษาจีนภาษาจีนเราก็มีนะคะเป็นชื่ออาหารการกินอย่างเช่นก๋วยเตี๋ยวก๋วยเตี๋ยวก็ได้นะลูกเขาบัญญัติให้ใช้ได้2คำนะคะเต้าทึงแปะซะเฉาก๊วยจับฉ่ายนะคะถ้าเป็นสิ่งของเครื่องใช้ก็ตะหลิว ตึก เก้าอี้เก๋งฮวงซุย เก้าอี้ที่เรานั่งเป็นภาษาจีนนะคะลูก ต่อไปการค้าเช่นคำว่าเจ๊ง ร้านเจ๊งแล้วบ๊วยหุ้นห้างโสหุ้ยอย่างนี้นะคะ จะส่วนมากวิธีสังเกตคำภาษาจีนก็จะเป็นวรรณยุกต์ตรีกับจัตวาเนี่ยให้เล็งไว้เลยว่าเป็นภาษาจีนนะจ๊ะก๋วยจั๊บ กุ้ย เก๊ เก๊ก ก๋ง ตุ๋นอย่างนี้นะคะ จะเป็นสระเสียงสั้นนะคะ เกี้ย เจี๊ยะ เปี้ย ยั่วอย่างนี้นะคะคำภาษาจีน นี่ในเรื่องของเรามีคำว่าอะไรบ้าง เกาเหลา ตั๋ว เฉาก๊วย ซาลาเปา เก๊กฮวย เจียน บวยนะคะ บวยคุณครูพูดผิด บวย บออัวโยบวย ไม่ตี บวยนะคะ แบบฝึกหัดวันนี้ โอ้โห ง่ายมากเลยนะคะ หาคำที่มาจากภาษาต่างประเทศ 5 คำแล้วแต่งประโยค นี่ไง ภาษาจีน เห็นไหมคะ ภาษาจีน ภาษาสันสกฤต นี่ เลือกเอาเลยนะคะ อันไหนอีก ภาษาบาลีนะคะ ธนาคาร วันนี้ฉันไปธนาคาร โอ้ย ง่ายนะคะ อะไรอีก ภาษาอังกฤษก็ได้ลูก เอาแค่กี่คำ คุณครูให้เอาแค่กี่คำคะ ทำในแบบฝึกหัดเรา เอาแค่5คำเท่านั้นค่ะลูก เอาให้มันสลับกันนะลูก มีภาษาอังกฤษ บาลี สันสกฤต ภาษาจีนด้วยนะคะ สลับกันไปนะคะ ไม่ใช่เอาแต่ภาษาอังกฤษอย่างเดียวเลย แต่งประโยค พร้อมกับแต่งประโยค 5 ประโยคนะคะ ง่ายมาก ต่อไปงานที่2 คัดบทร้อยกรองด้วยตัวบรรจงขึ้นครึ่งบรรทัดและฝึกอ่านนะคะ สำเนียงบอกภาษากิริยาบอกภูมิหลัง ซ่อนเร้นหรือปิดบังได้ไม่นานมักเลิกรา คำพูดบอกความคิดสื่อจากจิตสู่ใบหน้า นิ่งเฉยแต่สายตามิอาจพรางสิ่งกลางใจ วาจาที่จำนันรู้ได้พลันถึงนิสัย คุณธรรมประจำใจบอกพงพันธ์อันแท้จริงคุณครูพาอ่านแล้วนะคะ บทนี้เขาสอนอะไร ว่าการกระทำของเรามันบ่งบอกเลยว่าเราเป็นคนมีการศึกษาไหมนะคะ ถ้าเราไม่พูดก็ไม่มีใครรู้นะลูกว่าเราโง่หรือไม่โง่หรือว่าเราฉลาดหรือไม่ฉลาด แต่ถ้าเราพูดออกมาเท่านั้นแหละค่ะ เขารู้เลยว่าคนคนนี้ได้รับการศึกษาไหม ภูมิหลังเป็นยังไงนะคะ ฉะนั้นการจะแสดงออกอะไรหนูก็ต้องระมัดระวังด้วยนะคะ อยากให้คนเรามอง อยากให้คนมองเราแบบไหน เราก็แสดงด้านนั้นให้เขาดูนะคะ โอเค เรียบร้อยนะคะสำหรับการสอนวันนี้ โอ้โห รวดเร็วมากเลยนะคะ อย่าลืมทำงานนะคะลูก มีแค่2งานแค่นั้นง่ายๆนะคะสำหรับวันนี้คุณครูขอจบการสอนเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ